สวัสดีครับวันนี้ก็สิพามาเฮ็ดนะครับ อาหารสัตว์นะครับลดต้นทุนนะครับ กากมันสำปะหลังหมักยีสต์นะครับ ตอนนี้ผมสั่งมานะครับ สั่งมาจากโรงงานเพิ่นนะครับนำมาส่งนะครับ มันจะเป็นขี้อะไรนะครับ ขี้เป็นนี่คือเพิ่นรีด เพิ่นรีดเอาแป้งออกหมดแล้วครับนะก็เหลือแต่ขี้มันนะครับสีทำการหมักเพื่อนะครับ เพื่อให้เอาให้ไว้ให้งัวกินนะครับ ให้งัวให้ปลาให้เป็ดให้ไก่กินนะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็ต้นทุนก็ตกอยู่ประมาณกิโลกรัมละประมาณ2 บาทนะครับ ถ้าอาหารท้องตลาดทั่วไปนี่มันก็สอบละ300-400ก็ตกโล10 กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็ถือลดต้นทุนได้นะครับ วัตถุดิบในการหมักนะครับ ก็มีอยู่บ่กี่อย่างนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ การหมักนะครับเราสามารถหมักได้หลายวิธีนะครับ บางคนก็เอาใส่นะครับ ใส่ถัง200 ลิตรนะครับ หรือว่าใส่บองปูนนะครับ แล้วก็เหยียบผสมกันนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมสิใส่กระสอบนะครับ เพื่อง่ายต่อการขนย้ายนะครับ สำหรับวัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ก็มีนะครับ วัสดุอุปกรณ์เฮาก็นะมีมันนะครับกากมันนะครับแล้วก็นี่ครับยีสต์นะครับยีสต์ขนมปังนะครับ กิโลหนึ่งนะครับต่อ1 ตันนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดง1 กิโลนะครับแล้วก็กากน้ำตาลนะครับ10 กิโลนะครับ ต่อกากมัน1 ตันนะครับขั้นตอนแรกนะครับเนาะเอากากน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ กิโลหนึ่งนะครับ เทลงไปเนาะเทลงไปนะครับถังตัวนี้คือถังน้ำ10 ลิตรนะครับ เทลงไปเลยกิโลหนึ่งเนาะครับแต่ก็คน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 ให้น้ำตาลละลายนะครับ หลังจากนั้นก็เอายีสต์ลงนะครับ ยีสต์ลงนะครับก่อนหนึ่งนะครับ เอายีสต์เทลงไปโย
ได้พอดีเลยวะ
เทมาหันเลย เทลงไปยีสต์เทลงไปคนครับคนไปทางเดียวนะครับ คนจนยีสต์ละลายกับกากน้ำตาลเบิดนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดฟองนะครับถ้าเกิดฟองแสดงว่ายีสต์ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าบ่เกิดฟองคือ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับน้ำเฮานะครับเป็นน้ำพวกมี คลอรีนจังซี่มันก็สิบ่เป็นฟองยีสต์บ่ทำงานยีสต์ตายก็หมักก็สิบ่ได้ผลนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นฟองขึ้นนะครับ จนมันแตกเบิดนะครับแตกมีฟอง คนไปทางเดียวกันนะครับ คนไปเรื่อยๆ ยีสต์ เริ่มทำงานแล้วมีฟองนะครับเนาะ ตัวนี้ครับถิ่มใบนะครับถิ่มใบก็มาผสมกากน้ำตาลนะครับ ผสมกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลก็คือ1ตันกากมัน1ตันก็ใส่ กากน้ำตาล10ลิตรนะครับ กากน้ำตาลขนาด10ลิตรนะครับ อัตราส่วนกับน้ำ ประมาณ100ลิตรนะครับ
อะไร
บด2ถังเลย แม่น ตัวนี้เราผสมใส่หันก่อนนะครับใส่น้ำผสมแล้วจะเอามาเทใส่น้ำตัวนี้นะครับ
เทไปเลยปะ
เทเบิดเลย เทลงไปเป็น2ถัง เห็นไหมครับนี่ยีสต์เริ่มทำงานเลยตัวนี้ ถือว่าโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะขึ้นมาเต็ม ขู่เนาะ นี่ครับหลังจากผสมกากน้ำตาลแล้วนะครับเทลงนะครับคนๆให้ กากน้ำตาลแตกเนาะ มันสีเหนียวนะครับมันต้องคนๆ ให้มันเซาเหนียวเซาหนืดเนาะ ให้มันละลายในน้ำนะครับ มาเบิ่งยีสต์เฮาครับยีสต์เฮาเริ่มจะเต็มนะครับทำงานเลย เอาเทลงไปเลยเดี๋ยวเอาเทลงไปผสมกับ ถังนะกากน้ำตาลนะครับ เอาเทลงไปเลย เทยีสต์ลงไปเลยข้นๆนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็สิ เอาไปนะครับผสมนะครับไปเทใส่ยีสต์นะครับ ไปเท ใส่กากมันนะครับ ไปเทใส่กากมันนะครับ ตัวกากมันนะครับ ตัวนี้การหมักกันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ คนถนัดนะครับ บางคนก็สิเหยียบถ้าเหยียบนี่คือ มันสิเขาดีมันสิยีได้ทำงานเร็วนะครับแต่ว่าถ้าบ่เหยียบใส่กระสอบนี่ครับ เทลงนะครับ ตัวนี้ก็บ่ได้ลองนะครับผมเคยลองแบบมีแต่แบบเหยียบใส่ถังนะครับใส่ถัง2 ลิตรเหยียบนะเป็นสันเป็นสันนะครับ ตัวนี้มันสิยีดมันสิทั่วถึงดีนะครับแต่ว่าตัวนี้วิธีนี้เพิ่นว่าก็ การเทต้องใส่กระสอบนี่ ต้องได้ผลกันนะครับแต่ว่าต้องมีถุงพลาสติกห้องนะครับ สันหนึ่งนะครับ ถุงพลาสติกห้องสันหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่กระสอบนะครับ มันถ้าจะไปเทใส่แล้วก็ปิดปากไว้สนิทนะครับ ประมาณ14มื้อครับ ไม่ต่ำกว่า14วันนะครับ เอามาให้งัวกินได้นะครับ ปกตินะครับ กากมันสดนี่ก็ให้งัวกินได้อยู่นะครับ แต่ว่า มันกับโปรตีนหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ว่าให้กินปริมาณหน่อยถ้ากินหลายก็อาจจะมีผลเป็นผลกระทบนะครับต่องัวนะครับ ให้กินเลยสดได้เลยนะครับ แต่ว่า เหตุผลที่ทำมาคือให้มันกินได้ระยะ นานๆนะครับ เป็นปีก็ได้นะครับถ้าหมักเรียบร้อยเนาะ สามารถกินเป็นปีก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับงัวแม่พันธุ์นะครับพวกงัวแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงัวขุนนี่นะครับ จะมีสูตรของเขาคือเพิ่ม ปุ๋ยยูเรียนะครับกิโลหนึ่งครับ เพิ่มปุ๋ยยูเรียกิโลหนึ่งครับ ถ้าเป็นงัวขุนนะครับงัวพ่อพันธุ์นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นแม่พันธุ์แหละครับเพิ่นบ่กับลูกมันจะบ่ค่อยให้กินนะครับ มันอาจจะมีผลต่อกระทบต่อ ระบบนะครับ ระบบการทำงานของไอ้พวกกระเพาะนะครับ เพิ่นก็ บ่ค่อยแนะนำนะครับ หลังจากเราได้ ส่วนผสมเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเทใส่กากมันนะครับ ตัก
เต็มแล้ว
เต็มคูหน่อยหนึงหั่นแหละ เอาเทลงไปเลยครับ เอาเทลงไปพรีเซนเตอร์หน่อย เทลงไปเลยเบิร์ดหัน ปึ๊บ อ้าวปิดกระสอบมัน เอาเทใส่แล้วก็ มัด กระสอบให้สนิทนะครับ มัดกระสอบให้สนิทก็ ถ้าเบิ่งอีก14มื้อนะครับ14มื้อคือ เอามาให้ งัวให้เป็ดให้ไก่ให้กินได้นะครับ อัตราส่วนพวกงัวนี่ให้ได้กินได้เลยก็ได้ครับบ่ต้องมาหั่นเม็ด ถ้าเป็นพวกหมู เป็ดไก่ปลาที่ ต้องผสมอาหารนะครับ จักหน่อยหนึงครับ พวก ไก่นะครับ เป็ดนี่ต้องผสมอัตราส่วน1ต่อ1สินะครับ เพราะว่าบางเทื่อถ้ากินหลายมันก็มีผลต่อ โต เป็ดไก่เขานะครับให้กิน
อันวะ
น้อยๆเนาะ ก็พี่น้องเขาก็สนใจก็เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับก็ถือว่าลดต้นทุนได้พอสมควรอยู่นะครับเนาะ เพราะว่า เสริมนะครับ เสริมกับหญ้านะครับ หรือว่าช่วงแล้งนะครับ ส่วนมากผมจะเอาให้กินช่วงแล้งนะครับ เพราะว่ามันบ่มีหญ้าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เริ่ม เฟืองบ่มีนะครับ ก็ให้หญ้าแหน่ให้ยีดแหน่นะครับเล็กน้อยเสริมกันไปนะครับ ครับสำหรับพี่น้องเขาถ้าสนใจก็ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ครับสวัสดีครับ